จิตข้าวันทา ด้วยใจศรัทธาพระบิดาฤทธานัน เพราะพระองค์ได้ทรงรักข้ารักทุกคนทั่วทั้งโลกาไม่เลือกหน้าว่ามีหรือจน ไม่เคยว่าข้าเป็นเด่นคน จนได้ประทาน พระบุตรของท่านจอมราชันพระคริสต์บุตรา เพื่อทุกคนที่ไว้วางใจ จะมิได้พินาศเลยนะแต่ทว่าจะได้ชีวิต รู้เถิดว่าจะได้ชีวิต ชีวิตนิรันดร์ ชีวิตชั่วกาลนานเท่านานไม่รู้เสื่อมคลาย เพราะฉะนั้นเชิญท่านวางใจ ในผู้ไถ่องค์พระเยซูชีวิตอยู่ไม่พินาศไปถ้าวางใจในพระเยซู ความรักอื่นใด จะมายิ่งใหญ่เหมือนผู้ไถ่ทรงรักโลกา รักแม่คนที่เลชั่วช้ารักทั้งท่าที่ไม่น่ารักปฏิปักษ์ยังรักเมตตาพลีชีวาให้ข้าประจักษ์ ให้เห็นรักของพระบิดาให้เห็นรักของพระบิดา